อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูคำถามต่อไปนะคะ คำถามต่อไปที่เราจะถามนะคะ A and B. A. What food do you like? What food do you like? นะคะ What food ก็คือ F O O D food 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 ตัวนี้ก็เป็นอาหารใช่ไหมคะ นักเรียนต้องออกเสียงให้ถูกนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนออกเสียงผิด มันก็จะทำให้ความหมายมันผิดไปได้นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ เมื่อเราถามว่า what food do you like? B ตอบว่า I like spaghetti. I like spaghetti นะคะ อันนี้ก็เป็นชื่ออาหารที่เราชอบได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรคะ I like fried rice. I like fried egg. I like hamburger. I like pizza ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่นักเรียนเลย Teacher ก็จะถามอยู่บ้างนะคะ ถามนักเรียนบ้าง เดี๋ยวนักเรียนก็ตอบเป็นชื่ออาหารนะคะ สังเกตได้ว่าจะมีตัวอย่างให้ดูละข้างบน ตรงนี้จะเป็น จะเป็นแบบฝึกนะคะ จากที่เราดูตัวอย่างนี้ไปแล้วเนาะ อ่ะ Teacher ถามอยู่เนาะ What food do you like? Student ก็จะบอกว่าอะไรคะ I like dot dot อันนี้นักเรียนจะต้องเติมชื่ออาหารมาเองนะคะ ที่นักเรียนชอบหนึ่งอย่าง หรือใครที่ชอบหลายอย่าง เติมหลายอย่างได้ค่ะ เช่น I like spaghetti and cake สมมตินะคะ สองอย่างนักเรียนก็สามารถบอกชื่ออาหารหนึ่งอย่าง แล้วก็เชื่อมด้วยคำว่า and A N D and นะคะ A N D and แปลว่าและ อย่าลืมใส่จุด full stop ให้ด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู part ต่อไปกันเลยนะคะ มาดู part ต่อไปคำถามข้อต่อไปอ่ะหนึ่งคำถามนะคะที่จำเป็น อยากจะรู้ว่ามีสัตว์เลี้ยงไหม อยากรู้ว่าเพื่อนหรือว่าคนที่เราคุยด้วยอยู่เนี่ย บ้านเขามีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่านะคะ มาดู A จะถามว่ายังไง อยากรู้ว่ามีหรือไม่มีนะคะ มีหรือไม่มีนั่นเองนะคะ A Have you got any pets? Have you got any pets? ออกเสียงตามนะคะ Have you got any pets?
เห็นไหมคะ any pets P E T จริงๆคำว่า pet P E T pet ตัวนี้แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ teacher เติม s เพราะว่าเราถามว่าเรามีสัตว์เลี้ยงอะไรไหม ในกรณีนี้เป็นการตั้งคำถามนะคะ pets ต้องเติม s นะคะอ่ะทีนี้สิ่งที่เราจะตอบนะคะ มันจะแตกต่างจากที่เราตอบมาเมื่อกี้ สามคำถามไอ้ what what where when why อะไรพวกนี้นะคะ เราจะตอบเป็นข้อมูล ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราอยู่ที่ไหน แต่นักเรียนดูนะคะ ตรงนี้นักเรียนจะต้องตอบได้ไม่ yes ก็ no นะคะ เพราะว่ามันคือคำถามที่เขาเรียกว่า yes มันต้องตอบ yes no ค่ะ yes no question นะคะะมาดู teacher ถามว่า have you got any pets แปลว่าคุณมีสัตว์เลี้ยงไหม มีสัตว์เลี้ยงอะไรไหมอ่ะถ้านักเรียนมีนักเรียนก็เลือกตอบอะไรคะ yes แต่ว่า yes เนี่ย เราต้องมาดูก่อนว่าอ่ะมาดูซิ teacher ถามว่าอะไร teacher ถามว่า have you got แปลว่าคุณมีสัตว์เลี้ยงไหมใช่ไหมคะ ถ้าเรามีเราก็จะตอบว่า yes ถาม you ตอบ I yes I ขึ้นต้นด้วย have นะคะ have ก็ต้องเอา I have มาใช่ไหมคะ yes I have got a cat อันนี้คือประโยคที่ teacher ยกตัวอย่าง บางคนอาจจะไม่ได้มี a cat ก็ได้ อาจจะมี a dog a rabbit อะไร นักเรียนก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น yes I have got a dog yes I have got a rabbit yes I have got a fish อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เรามาดูถ้าบางคนที่ไม่ได้มีอย่างเดียว มีสัตว์เลี้ยงสองอย่างนะคะ ก็เหมือนที่เราทำแบบฝึกหัดเมื่อกี้กันเลยนะคะ teacher บอกแล้วว่าถ้าเรามีอะไรก็ตามที่มากกว่าหนึ่งอย่าง เราจะต้องเอา and มาเชื่อมนะคะ นักเรียนอาจจะตอบว่า yes I have got a cat and a dog I have got a cat and a dog นะคะ หรือทีนี้มาดูคำว่า no ในกรณีที่อยู่บ้านไม่ไม่มีสัตว์เลี้ยงเลย ไม่ได้เลี้ยงสัตว์อะไรเลยนะคะ นักเรียนก็จะตอบว่า no I haven't got any pets no I haven't got any pets นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวย่อของคำว่า not no I have not นั่นเองนะคะ แต่เวลาที่เราพูดใน conversation นักเรียนต้องทำพูดให้มันกระชับแล้วก็สั้นขึ้นนะคะ หรือ no I haven't got ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ต่อ any pets ก็ได้ แต่อันนี้เป็นโครงสร้างประโยคนะคะ ที่นักเวลาเขียนนักเรียนก็จะต้องเขียนให้มันเต็มประโยคนะคะอ่ะ teacher ถามอีกหนึ่งรอบนะคะ Have you got any pets? Yes, I have got a cat. Or no, I haven't got any pets. อ่ะทีนี้มาดูคำถามที่เราจะต้องตอบ teacher มา Teacher จะถามอยู่เลยนะคะว่า Have you got any pets? Have you got any pets? ถ้าน้องมีน้องก็ตอบอะไรคะ Yes, I have got แล้วก็ตามด้วยสัตว์เลี้ยงที่หนูมี แต่ถ้าไม่มีนะคะ you ก็ตอบ No, I haven't got any pets. เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ลูกเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ yes ก็ no ไม่ต้องเอามาทั้งสองอย่าง โอเคเนาะ Understand? Okay, next. ทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูประโยคถัดไปกันเลยนะคะ